โคโควิดกับโคโยตีเนี่ยอันไหนเป็นน่ากลัวกว่ากัน
โอ้ จริงๆเลยมันน่ากลัวทั้งสองอย่างครับ
อืม
โควิดนี่ก็น่ากลัว
เออ
อันตรายถึงชีวิต
แมน
โคโยตี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ครับผม
ถึงแม้จะมีแหงมาก่อน แต่ถ้าเมียเราจับได้มีหวังตาย
ใช่ ไประวัง โควิดกับ โรคไข้หวัดนกนี่อันใดร้ายแรงกว่ากัน
คือบ่มีโคโยตี้คือเขาครับ
อ๋อเขาเขาอยากได้โคโยตี
ครับ
อยากได้โคโยตีมันสิยากอย่างอ่าเจ้าเป็นเสาเด้อเป็นเสาอ่าอ่านก เจ้าเป็น ดาวเต้นโคโยตี
จริงๆแล้วนี่ผมเต้นบ่ค่อยเป็นเลยครับพ่อพามว่าบ่เป็นปะ
เออพอเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอายสอนให้อายสอนให้
ฮะ
เออ อ่าดนตรีมา
เฮ้ย